พามาดูล้อกันมั่งครับผม กับสเต็ปนี้ครับผมเปลี่ยน ยกทีมนะครับ 4 คู่เลยนะครับผมเป็นสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับผม คู่นี้ก็จะเป็นล้อจอบนะครับล้อจอบสเปควง 32 นิ้วนะครับ วง 32 ยืด 6 นะครับ หน้าแปลนยืด 6 นิ้วนะครับ 15 ใบนะครับผมแล้วก็ ตั้ง 13.5 นะครับผม 15 ใบตั้ง 13.5 นะครับ ถามว่ามัน หลายคนจะสงสัยนะว่ามันกระแทกไหม กระแทกแน่นอนนะครับผมอันนี้เขาน่าจะมีนาโหลมเยอะนะครับน่าจะเป็นสายรับจ้างนะครับ น่าจะนาโหลมนี่ค่อนข้างน่าจะเยอะนะครับผมเขาเลยสั่งสเต็ปนี้ไปนะครับ ถ้าแบบเนี้ยเรื่องการลุยโหลมอ่ะถ้าตั้ง15ครึ่งอ่ะ ผมบอกเลยว่าลุยโหลมได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็ ทั้งหมดอ่ะเขาสั่ง4คู่นะครับจะมีอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็น วง33ครับ33แต่ ยืด6นิ้วเหมือนกัน15ใบครับแต่เป็นใบ ปลายใบอ่ะเขาจะเอา2นิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูนะครับตอนนี้สั่งตัดใบอยู่เขายังตัดใบให้ไม่เสร็จนะครับ เปลี่ยนยกทีมเลยครับนี่อีก2คู่ครับสเปคเดียวกันเลยนะครับ15ใบตั้ง13ครึ่งนะครับวง32หมดเลยนะครับ นี่ ส่วนคู่นี้ก็จะเป็นล้อจอบวง32เหมือนกันครับแต่นี้เป็น16ใบตั้ง13นะทุกคนยืด6เหมือนกันครับหลายคนก็ถามมาว่า พี่ครับถ้าผมจะเล่นล้อจอบนี่ผม จะยืดหน้าแปลนเท่าไหร่ดีนะครับยืด6นี่กำลังพอดีนะทุกคน หรือว่ายืด7ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าสยามเขาสามารถขยับหน้าแปลนเข้าออกได้นะครับถ้าเลี้ยวหนักขยับเข้านะครับถ้าเลี้ยวเบาก็ กลัวคว่ำก็ขยับออกนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็วง32เหมือนกันตัวนี้ก็น่าจะไป ปาจีนนะครับคู่นี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของพี่เอนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าไปที่ไหนนะครับ4คู่นะครับเป็นทีมเลยนะครับสั่งทีม โอ้ฟ้าก็ครึ้มแล้วผมก็เจ็บตาพี่น้อง ส่วนคู่นี้นะครับก็จะส่งไปสกลนครนะครับเป็นล้อเดฟนะครับใบเว้านะครับ15ใบนะครับเป็นใบเว้านะครับ คู่นี้ก็จะส่งไปสกลนครนะครับ แล้วก็พร้อมสกี หนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้พ่นเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่คอสกียังไม่ได้เชื่อมนะครับจะส่งไปพร้อมกันนะครับ ส่วนคู่นี้ก็ล้อเดฟใบเต็ม ล้อเดฟใบเต็มนะครับ วง3ตัวนี้ก็เป็นวง32ครับ ตัวนี้เป็นวง30นะ ตัวนี้เป็นวง32ครับ ตัวนี้ก็ ส่งไปที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้เขาโอนเงินมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแพ็คส่งให้นะครับผม วันนี้อาจจะส่งไม่ทันอาจจะได้ส่งพรุ่งนี้ครับ วันนี้ต้องแพ็คก่อนนะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้นคู่นี้ครับ ตัวนี้ไปปราจีนบุรีนะครับ คู่นี้นะครับ วง32นะครับ ช่วงนี้ก็จอบ32กำลังมาแรงเลยนะครับ <laughs> อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมสนใจอะไรตัวไหนก็สามารถทักมานะครับทักมาได้หรือว่าโทรมาสอบถามราคาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0816295262 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นร้อยคู่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปแพ็คของ2คู่นี้นะครับผม โอเคครับผม